ท่านี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ squat bodyweight จนชำนาญแล้วนะครับทำได้ 30 ครั้ง 40 ครั้งแล้วก็ยังไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเราควรจะเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะพัฒนากล้ามเนื้อต่อเนี่ยมันต้องเป็นน้ำหนักที่เราใช้ได้ประมาณ 8-12 ครั้ง เพื่อที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อต่อ เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยไปเพิ่มระบบเผาผลาญเราให้เราสามารถลดไขมันต่อได้นะครับ ถ้าเกิดเราไปทำ30 ที 40 ทีเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็ไม่ค่อยได้พัฒนาต่อแล้ว เราเลยต้องมาทำท่านี้คือท่า goblet squat ด้วยการ squat ปกตินี่แหละ แต่ว่าเรามีการถือน้ำหนักเข้าไปด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะถืออันนี้เป็นแผ่น plate นะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะถือเป็นขวดน้ำหรือเป็นดัมเบลก็ได้นะครับ เวลาถือนะเราเปิดอกกดบ่าไว้ก่อนแล้วเขม่าท้องเกร็งไว้นะแล้วเราก็ยกน้ำหนักขึ้นมาอย่างนี้ ถ้ามันยาวๆอย่างเงี้ยมันก็วางบนอกได้เราก็วางบนอกไปเลย เชิดอกกดบ่าไว้นะ ขาเท่าหัวไหล่เหมือนเดิมดึงก้นไปข้างหลังย่อลง ขาขนานพื้นแล้วยืนขึ้นขึ้นมาขมิบก้น เกร็งก้น ลงไปเหมือนเดิมอัพขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ลักษณะนี้นะครับ พอเราใช้น้ำหนักแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเกร็งหลังส่วนล่างมากขึ้นนะครับทำให้เราได้แกนกลางลำตัวไปด้วย เพราะว่าน้ำหนักอ่ะมันกดมาด้านหน้านั่นเองนะครับ ก็น้ำหนักที่ใช้เนี่ยก็ให้เลือกน้ำหนักเบาๆก่อนนะ แล้วเราฝึกท่าให้ได้ก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปตามที่เราต้องการเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ